สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ทุกคนเป็นยังไงคะ สำบายดีกันหรือเปล่า อากาศบ้านเฮาจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ พากันรักษาสุขภาพออกกำลังกายวันละนิดละหน่อยนะคะ เพื่อร่างกายเฮาน่าจะบ่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บตามมานะคะ ค่ะ มื้อนี้ข่อยนะมีเมนูนี้มาโชว์ทุกคนนะคะ มื้อนี้ตำแครอทใส่กุ้งนะคะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะ แล้วก็มีเบคอนเนื้อนะคะทุกคน มาค่ะทุกคน มากินข้าวนำข่อยนะคะ ตำแครอทใส่กุ้งแซ่บๆค่ะ มื้อนี้เปลี่ยนมุมนั่งนะคะ เพราะว่านั่งข้างนั้นแล้วกล้องมันมัวนะคะทุกคน แสงมันบ่ดีนะคะ แล้วข้างนอกนะก็หมอกหลาย ก็เลยเฮ็ดให้เวลาเฮาอัดวิดีโอมันบ่ชัดนะคะ คลิปที่แล้วนะมัวมากนะคะ ก็เลยลองเปลี่ยนมุมนี้ <laughs> ตำแครอทแซ่บๆค่ะ นัวหวาน หวานแครอทนะคะ มาค่ะทุกคน แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บค่ะทุกคน แต่ว่าเผ็ดจักหน่อย คำบักใหญ่เลยค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ ลองตำเบิ่งนะคะ แครอทกับกุ้ง เมี้ยนพาข้าวก่อนนะคะ ค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วเราก็มาคุยกันต่อนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณงามๆ นะคะ สำหรับ FC ทุกๆ คนที่ส่งคอมเมนต์ ส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอก เฮ็ดให้มาดามบ้านนอกมีกำลังใจเพิ่มขึ้นหลายเท่าเลยล่ะค่ะ ค่ะ จากคลิปที่แล้วข้อยเว้าให้ทุกคนฟังนะคะว่ามีคนเอาช่อดอกไม้ดอกกุหลาบมาวางไว้หลังห้องข้อยนะคะ เพราะว่าห้องข้อยนะมันเป็นห้องตึกชั้นเดียวนะคะ อยู่ชั้นล่าง แล้วก็ คนน่ะผ่านไปผ่านมาสะดวกนะคะ ตอนแรกข่อยยังบ่รู้นะคะว่าดอกกุหลาบนี่เป็นของไผนะคะ แล้วมื้อนี้ข่อยสิมาเฉลยให้ทุกคนฟังนะคะ กุหลาบช่อนี้น่ะเป็นของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เพิ่นน่ะเคยแอบชอบข่อยนะคะ แล้วก็เพิ่นก็มาขอเป็นเพื่อนข่อยในเฟซบุ๊กนะคะ แล้ววันเกิดที่ผ่านมาเพิ่นก็ส่งดอกไม้มาให้ข่อยคือกันนะคะ แต่ว่ามื้อวันเกิดน่ะเพิ่นก็มีการ์ดให้ข่อยนะคะ แต่ข่อยน่ะก็ได้บอกเพิ่นไปนะคะว่าข่อยน่ะบ่ได้คิดหยังกับเพิ่น ถ้าคุยกันเป็นเพื่อนข่อยน่ะคุยได้อยู่ แต่ถ้ามาคิดเรื่องชู้สาวกับข่อย ข่อยน่ะบ่รับนะคะ ข่อยคุยกันกับเพิ่นตอนมื้อวันเกิดข่อยนะคะ แต่ว่าข่อยน่ะคุยใน Messenger นะคะ บ่ได้คุยปากต่อปากนะคะ ที่เพิ่นเอาดอกไม้มาให้ข่อยนี่ก็เพราะว่าเพิ่นน่ะตื้อข่อยนั่นล่ะค่ะ แต่ข่อยก็บอกเพิ่นไปแล้วนะคะ ว่าต่อไปบ่ต้องเฮ็ดแบบนี้ ถ้าอยากเป็นเพื่อนกับข่อยก็คือเป็นแค่เป็นเพื่อนนะคะ ก็คุยกันทักทายกัน เวลาพ้อ ข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ แต่ว่าบ่ต้องส่งดอกไม้หรือหยังมาให้ข่อย ข่อยว่าจั่งซี้นะคะ เพราะตอนนี้ข่อยยังบ่มีใจที่จะไปคิดเรื่องนั้นนะคะ ข่อยตั้งใจว่าจะอยู่ไปโดนๆซะก่อน ทำงานไป ตั้งใจทำงาน แล้วก็พักผ่อนดูแลสุขภาพเจ้าของ แล้วก็พบปะกับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็กับเพื่อนที่ข่อยเคยมีนะคะ ที่ข่อยมีอยู่ ดีกว่านะคะ ข่อยบ่ทันได้อยากคิดเรื่องนั้น ข่อยเลยบอกเพิ่นไปจั่งซี้นะคะ เพราะว่าข่อยน่ะเป็นคนส่งข้อความไปถามเพิ่นเองนะคะ ว่าคุณน่ะได้เอาดอกไม้มาไว้ที่ประตูหลังบ้านฉันบ่นะคะ เพราะเพิ่นน่ะบ่ได้มีการ์ดอิหยังในช่อดอกไม้ ตอนแรกข่อยก็สงสัยว่าเป็นของเพื่อนบ้านนะคะ <laughs> นั่นล่ะ แล้วเพิ่นเลยบอกว่าแม่น เพิ่นบ่ให้เขียนการ์ดก็เพราะว่าเพิ่นย้านข่อยน่ะเอาถิ่มว่าซั่นค่ะทุกคน ข่อยก็เลยบอกให้เพิ่นน่ะอย่าเฮ็ดอีกนะคะ ถ้าอยากเป็นเพื่อนกับข่อยก็คืออยู่แบบสบายๆ บ่ต้องมาส่งอิหยังมาให้ข่อยนะคะ <laughs> บ่แม่นหยังดอก ข่อยบ่ทันได้ชอบไผนะคะ ตอนนี้ข่อยอยากอยู่เป็นโสด แบบว่าอยากหาความสุขในชีวิตโสดไปซะก่อนนะคะ บ่ทันได้มุ่งหวังที่จะอยากมีผู้ใดในตอนนี้ เพราะว่าข่อยก็เพิ่งเลิกกันกับพ่อใหญ่นะคะ ยังบ่ถึง 2 เดือนดีเลย ถ้าข่อยไปคบกับคนอื่นมันก็เร็วเกินไป เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าข่อยน่ะเลิกกันบ่ทันได้โดนก็มีคนใหม่แล้ว <laughs> <laughs> จั่งซี้นะคะ เฮาจะต้องวางตัวแหน่จักหน่อยนะคะ ต้องหยิ่งไว้ก่อน <laughs> แล้วก็มี FC หลายๆ ท่านนะคะ ที่เชียร์ให้มาดามบ้านนอกกลับคืนไปคบกับคนที่เคยมาจีบนะคะ อันนั้นนะมันเป็น 2-3 ปีคืนหลังแล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็คงจะมีครอบครัวมีแฟนแล้วล่ะค่ะ แล้วข้อยก็บ่เคยได้ติดต่อเพิ่นมาโดนแล้วนะคะ ก็คิดว่าทุกคนที่เคยมาจีบตอนนั้น เคยมาตื้อตอนนั้น ก็คงมีครอบครัวไปแล้วล่ะค่ะ ก็จั่งใดก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใย อยากให้มาดามบ้านนอกมีความสุข อยากให้มาดามบ้านนอกแฮปปี้กับชีวิตรัก <laughs> แต่ว่าตอนนี้นะยังบ่รีบร้อนดอกค่ะ อยากอยู่ไปแบบนี้ซะก่อน เพราะว่าช่วงนี้งานก็หนักนะคะ งานหลาย ก็เลิกงานมาซี้ก็เมื่อยแอแลเลยนะคะ บางครั้งก็บ่ได้จับโทรศัพท์ มาฮอดบ้านซี้ก็พอนอนลงก็เผลอหลับนะคะ เพราะเมื่อย อีกอย่างหนึ่งก็ร่างกายก็เฒ่าแล้วนะคะ คนทำงานหนักในช่วงอายุ 50 กว่านี่ก็มันเมื่อยนะคะ มันเมื่อย และที่ทำงาน งานมันหลายจั่งซี้ มันก็เฮ็ดให้เฮาเครียดแหน่จักหน่อย ย้านเฮ็ดบ่ทันเวลาจั่งซี้นะคะ พอลูกค้าสั่งอาหารนะคะ สั่งอาหารนำข้อยจั่งซี้ เขาก็กำหนดเวลาสิมารับจักโมงจักโมงจั่งซี้นะคะ ก็ต้องเร่งรีบนะคะ <laughs> อยู่แบบโสดๆ นะ ดีกว่านะคะ <laughs> เพราะว่าชีวิตโสดนะก็จะเนื้อหอมแหน่จักหน่อย หลังจากที่ข้อยย้ายมาอยู่นี่นะคะ ก็มีหลายๆ คนนะคะ ที่ตามจีบ เว้าง่ายๆ โลดนะคะ แล้วก็ให้ผู้นั้นผู้นี้ติดต่อให้นะคะ แต่ว่าก็ได้บอกทุกคนไปแล้วล่ะค่ะ ว่าตอนนี้อยากอยู่คนเดียว บ่ทันได้รีบร้อน บ่อยากมีนะคะ ก็เพิ่นก็เข้าใจนะคะ เพราะว่ามันยังฮ้อนอยู่ <laughs> ยังใหม่อยู่ เฮายังปรับตัวอิหยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางนะคะทุกคน <laughs> ค่ะ สำหรับมื้อนี้ข้อยก็มาเว้าเรื่องช่อดอกไม้ให้ทุกคนหายสงสัยนะคะ ว่าเป็นของผู้ใด ก็เป็นเพื่อนจากเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ข้อยก็ให้เพิ่นได้ในฐานะเพื่อนนะคะ แต่ว่าเพิ่นน่ะอายุ 60 แล้วล่ะค่ะ ก็คิดว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ มาดามบ้านนอกอ่านคอมเมนต์แล้วก็มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความสุขนะคะ กราบขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยให้ความรักให้ความเมตตามาดามบ้านนอกมาโดยตลอดนะคะ ค่ะ ก่อนสิจากกันมาดามบ้านนอกขออวยพรให้ FC ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย